นะไม่อาจจะติดต่อได้โดยถูกยุงลายกัด และก็ยุงลายที่มีเชื้อด้วยการป้องกันไข้เลือดออกทำได้โดยไม่ให้ยุงลายกัดไข้เปล่า นะไม่อาจจะติดต่อได้โดยถูกยุงลายกัด และก็ยุงลายที่มีเชื้อด้วยการป้องกันไข้เลือดออกทำได้โดยไม่ให้ยุงลายกัดไข้เปล่า
เสนอข้อคิดหรือเปล่าไม่ใช่ให้ความรู้หรือเปล่าไม่ใช่ชี้ปัญหาเปล่าไม่ใช่ให้ข้อมูลนะคะจะต้องต้องการที่จะให้ข้อมูล ต่อไปผลกระทบของปัญหาการว่างงานต่อสังคมนะคะตามที่ได้ศึกษาแล้วมีหลายประการกล่าวคือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจผลกระทบด้านนี้ทำให้ประเทศชาติต้องสูญเสียกำลังแรงงานของสังคมไปอย่างมากมายปัญหาการว่างงานยังส่งผลกระทบทางด้านสังคม ทำให้ประเทศชาติต้องแบกรับปัญหาสังคมอันได้แก่ปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆอีกนานาประการข้อความนี้ใช้ระเบียบวิธีคิดตามข้อใดวิเคราะห์สังเคราะห์หรือว่าประเมินค่าหรือวิเคราะห์และประเมินค่า วิเคราะห์ค่ะใช่วิเคราะห์นะคะให้เห็นรายละเอียดนะคะ วิเคราะห์แยกแยะมาให้เห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นอย่างไร ต่อไปข้อหกสิบสามข้อเขียนนี้มีลักษณะตามข้อใดผลกระทบของปัญหาการว่างงานมีหลายกรณีมีนี่นี่นี่นะคะมี มีลักษณะตามข้อใดคะเสนอข้อเท็จจริงค่ะเสนอข้อเท็จจริงมีเหตุมีผลอธิบายประกอบนะคะต่อไปข้อหกสิบสี่ อันคำเขียนคำพูดที่ดูดดื่มย่อมจะปลื้มใจประจักษ์เป็นศักดิ์ศรียามแย้มโอดเอื้อนเอ่ยเผยวจีคำพูดดีโลกสดใสอำไพพันธ์ความในข้อใดไม่เข้าพวกนะไม่เข้าพวกอันคำพูดนะดีพูดแล้วดีนะคะอันร้อยรสบุปผาสุมาลัยจะชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลยโอเคนะพูดแล้วก็ดีสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมดีถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตดีแต่เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวพระชิวหา อ่าข้ององูนะคะ ใช่ข้ององูนะคะไม่เข้าพวกกับความคิดสำคัญนะคะต่อไปพูดอะไรไม่มีหูรูดไม่ควรที่จะพูดก็เผยรู้เรื่องของใครไม่เคยจะเฉยเลยละโพลธนา จะเฉย จะเฉยเมยเลยละโพลธนานี่วางวางฟอร์มผิดนะคะพูดอะไรไม่มี หูรูด ไม่ควรที่จะพูดก็เผยรู้เรื่องของใครไม่เคย จะเฉยเลยละโพลธนานะคะ มันน่าจะเป็นวางเป็นโครงสี่สุภาพแต่ว่าเอาช่างมันเถอะนะคะเราเอาสาระของมันพฤติกรรมของการพูดของบุคคลตามคำประพันธ์ข้างต้นตรงกับสำนวนไทยในข้อใด เออของปากแตกใช่รู้อะไรพูดหมดเลยนะ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันสวงศึกใกล้ไล่ข่มเหงถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ธิดาฟังบทประพันธ์นี้ทางวิทยุกระจายเสียงและบอกนาลีว่ากลอนบทนี้เพราะดีนะเพราะเตือนใจให้คนไทยมีความสามัคคีฟังแล้วรู้สึกรักชาติเกิดความห่วงใยอยากจะรักษาเอกราชของชาติไว้ตลอดไปนะคะเขา มีทักษะการฟังระดับใดเขาตีความได้แล้วเขาก็ประเมินค่าได้ตีความนะคะตีความเข้าใจหมดเลยเพราะดีเตือนใจรู้สึกเกิดความรักชาตินะคะประเมินค่าได้ บทประพันธ์นี้ นำไปใช้ในการในประกอบการพูดประเภทใดและหัวข้อเรื่องใดเหมาะสมที่สุดนะคะมีเคยมีน้องก็ถามว่าจะตั้งชื่อเรื่องนะคะสมมติว่าอ่านอ่านปั๊บจะตั้งชื่อเรื่องชื่ออะไรเนี่ยค่ะลักษณะเดียวกันแต่มันมันถามตรงกันข้ามนะคะไม่ใช่ถามตรงกันข้ามถามแนวเดียวกันเนี่ยแต่ว่าถามว่าจะไปพูดเรื่องอะไรเหมือนกับสรุปในการตั้งชื่อเรื่องนะคะแนวแนวนั้นนะคะ การ ปาฐกถาเรื่องแม้ชาติย่อยยับอับจนบุคคลจะสุขอยู่อย่างไรใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่นะคะ สนทนาเรื่องเพลงชาติไทยสัญลักษณ์ของชาติไทยใช่ไหมไม่ใช่ อภิปรายเรื่องสามัคคีคือพลังสร้างชาติใช่ไหมคะ ใช่ข้อขอควายค่ะสัมมนาเรื่องเอกลักษณ์ก็ไม่ใช่นะน่าจะสามัคคีคือพลังสร้างชาติดูอีกทีหนึ่ง ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วงนะคะถ้าหันถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังนะคะ สามัคคีคือพลังสร้างชาติต่อไปหกสิบแปดนะคะ คำในคำในข้อใดใช้แทนที่คำหรือข้อความที่ขีดเส้นใต้ได้เหมาะสมที่สุดการประชุมเมื่อเช้านี้ที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง แสดงความคิดเห็นคืออะไรคะ อภิปราย ทั้งฝ่ายที่เห็นชอบสนับสนุนฝ่ายที่โต้แย้งคือฝ่ายคัดค้านนะคะ ในโฟลเดอร์ที่ให้ไปมีเรื่องนี้อยู่ด้วยนะมีเอกสารเรื่องการประชุมอะค่ะเอกสารเรื่องการประชุมจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ หกสิบเก้า ประโยค ข้อใดมีลักษณะบกพร่องในเรื่องการใช้สำนวนเพียงเนตรเป็นคนมือไวเลยฉวยผ้าชิ้นสวยไปได้ก่อนเพื่อนมือไว ไม่ใช่นะคะค่ะมือไวก็คือฉกชิงวิ่งราวนะมือไวบุษบาเป็นคนมือดีจับสลากทีไร ได้รางวัลทุกครั้งนพพรเป็นคนมือขึ้น นะคะเยาวนุชเป็นเด็กมืออ่อนข้อใดบกพร่องข้อไหนคะ กอไก่มือไวนะคะ ปัจจุบัน แพทย์พยายามแนะนำการเลี้ยงเด็กให้ได้ขนาดพอดี ข้อความนี้บกพร่องอย่างไร เว้นวรรคผิดใช่ไหมไม่ใช่ใช้คำไม่เหมาะสมแก่บุคคลใช่ไหมไม่ใช่กำกวมไหม วางตำแหน่งคำผิดที่ไหมกำกวมเพราะว่าให้ได้ขนาดพอดีเนี่ยขนาดเนี่ยไม่รู้ขนาดรูปร่างขนาดน้ำหนักหรือว่าการกินอยู่ขนาดร่างกายนะคะหรือว่าขนาดการกินอยู่นะคะดังนั้นข้อความกำกวม ให้ได้ขนาดพอดี กำกวมค่ะข้อเจ็ดสิบเอ็ดประโยคใดใช้คำกริยาได้ถูกต้อง กองทัพส่งทหารไปขวางกั้น ผู้จัดการกีดกันโครงการประเพณีใดๆไม่อาจกีดกั้นรถยนต์ที่จอดอยู่นั้นขัดขวางข้อไหนคะคอควายค่ะคอควายข้อเจ็ดสิบสอง ประโยคในข้อใดใช้คำกระชับกระชับรัดกุมที่สุดเธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตายหมด ฟุ่มเฟือยนะกำพร้าก็พ่อแม่ตายหมดนะคะ เยาวชนจะบรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่ ซ้ำไหมคะซ้ำตลอดปีบริษัทเรามีกำไรไม่ขาดทุนเลยซ้ำเขาเชี่ยวชาญด้านธุรกิจและการลงทุนระหว่างประเทศค่ะข้ององู ข้อใด ไม่ใช่ประโยคบอกให้ทำ สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่บริจาคดวงตาให้สภากาชาดไทยนะคะเงินทุกบาทมีค่าปิดไฟฟ้าเมื่อจำเป็น เหรียญสลึงอันหนึ่งช่วยอาหารกลางวันเด็กยากจน ค่ะพลังงานมีน้อยใช้สอยประหยัดนะคะข้อคอควายไม่ได้บอกให้ทำอันนี้บอกให้บริจาคอันนี้บอกให้ปิดไฟอันนี้บอกให้ประหยัดนะคะ ประโยคในข้อใดกระชับเขาถูกฆ่าตายที่หลังสวนถูกฆ่าก็ต้องตายสิคะ เขาถูกฆ่านะ ขอท่านได้โปรดกรุณารับทราบเรื่องนี้ด้วย โปรดกับกรุณา ค่ะฟุ่มเฟือยตัดออกได้อนุชนรุ่นหลัง ควรรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไปก็ฟุ่มเฟือยค่ะในการพัฒนาชนบทรัฐบาลควรส่งเสริมการเกษตรเป็นประการแรกก็งองูค่ะ ข้อเจ็ดสิบห้าประโยคใดใช้ภาษาได้ถูกต้องมีประชาชนผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากยากไร้ที่อยู่อาศัยประชาชนผู้ยากไร้ไม่รู้ว่ายากจนหรือว่าไร้ที่อยู่อาศัยนะทางจังหวัดได้สั่งการให้เรือท้องแบนไปช่วยประชาชนเอ๊ะให้เรือท้องแบนไปช่วย นะคะ